เฮ้ยมันไม่ทวงว่าผมนะไม่มีไม่มีเก็บทีเดียว
ไม่ทวงนะแจ็คมันรู้ว่าเราไม่มีตังค์
ใช่ใช่
แต่ว่าเป็นเพื่อนรักทั้งทีถ้าเกิดจะจ่ายทั้งทีต้องต้องใส่เท่าไหร่
โอ้ยสองร้อยก็พอ
สองร้อยก็พอผมร้อยห้าสิบเออ
นะ ร้อยห้าสิบเออ
เราใส่ใจไปพอแล้ว
ใช่ใช่แล้ว
จริง ๆ ภาพแจ็คนี่ผมแทบจะแทบจะนึกไม่ออกเลยนะ
นึกไม่ออกว่าเจจะแต่งงาน
เออ ผมขอให้มันเป็นเป็นคนดีคนดีได้ยาวๆนาน
คนดีคนดีเหรอ
เป็นคนดีคนดีแจ็ค
อ๋อ
ยินดีด้วย
คุณไปร่วมยินดีในงานเขาไหม
โอ้โหวันนั้นผมติดงานแล้วมันไกลไกล
เขาเชิญคุณใช่ไหม
เชิญมีทักทายคุยกันครับผมก็แบบแจ็คกับผมก็นานๆ
เห็นไหมมึงกับกูสองคนเนี่ยที่เป็นคนเลว
เฮ้ย
ใช่ปะล่ะ
เออ
ยังไง
ไม่ไม่ไม่ยังไงเราอะรักกันอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกันตั้งยี่สิบปีอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าก็คือยินดีด้วยมันจริง
รักรัก แล้ว
ๆ ภาพแจ็คนี่ผมแทบจะแทบจะนึกไม่ออกเลยนะ
นึกไม่ออกว่าเจจะแต่งงาน
เออ
ไม่มีภาพเลยอะ
ซึ่ง ซึ่งพอมันแต่งงานโอ้เราก็ยินดีด้วยมากๆ แล้วก็ได้เจอถ้าเขาแบบมีความรักที่ดีเนี่ยก็เราก็ยินดีสุดๆเลย ต่อไปก็รอคู่เนี่ยแหละ
มีได้ข่าวว่าฝั่งเธอเขาวางแผนมีลูกแล้วไม่ใช่หรอ
เออ มึง
คือฉันน่ะมันก็ยังไม่ได้แต่งไง
เออ เออ
เออ
เจอพี่เจมส์กี่ปีแล้ว
แปดเก้าปีละ
กูเจอกันสามชั่วโมง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงก็แต่งเร็วกว่ากูเชื่อดิ
เออ
อ่ะแล้วการได้การได้ไปยินดีกับทางแจ็คหรือยังคะ
อ่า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 
จริงๆก็ยินดีทางข้อความไปแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่แจ็คบอกอะไรเงี้ยก็ก็ได้ยินดีกับแจ็คไปแล้วอะไรเงี้ยแต่คือวันนั้นน่ะมันตรงกับวันเกิดพอดีวันที่สิบสี่อ่ะ
อืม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  ใช่ ก็เกิด
แล้วคราวเนี้ยก็นัดนัดกินข้าวกับที่บ้านไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะที่บ้านผู้ใหญ่ก็มาเยอะอะไรเงี้ยก็เลย
อืม ยัง
ก็เลยไม่ได้ไป
ผมกับกัสยังได้เจอเขาอีกเยอะ ยังได้เจอเขาอีกตลอ่ดไป
ใช่ใช
เขาเขา
นั่นแหละครับ
เขาเขาไม่
เขาทวงซองช่วยงานไหมคะ
เออส่งซองไหม
ทวงทวงซองไหม
เฮ้ยมันไม่ทวงว่าผมนะไม่มีไม่มี
ไม่ทวงนะ
เขารอเก็บทีเดียวหรือ
ไม่มี
ไม่นะ
เออ
เปล่า
แจ็คมันรู้ว่าเราไม่มีตังค์
รอเก็บทีเดียว ใช่ใช่
ใช่
เออ
เนอะ
อันนี้แหละเออ
แต่ว่าเป็นเพื่อนรักทั้งทีถ้าเกิดจะจ่ายทั้งทีต้องต้องใส่เท่าไหร่อะค่ะ
โอ้ยสองร้อยก็พอ
สองร้อยก็พอผมร้อยห้าสิบเออ
นะ ร้อยห้าสิบเออ
เราใส่ใจไปพอแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สองคนลุ้นไหมคะที่จะได้เห็นภาพเขาในการเป็นพ่อคนเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอดูค่ะเพราะว่าแจ็คก็มันนึกไม่ออกจริงว่าอยู่ดีวันหนึ่งแจ็คจะได้แต่งงานแล้วก็มีลูกขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะเพราะว่าเราเราก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าแจ็คเป็นพ่อจะเป็นยังไง
อืมอืมอืม อืมอืม ใช่ ผม ผม อืมอืมอืมผมขอให้มันเป็นเป็นคนดีคนดีได้ยาวๆนาน
คนดีคนดีเหรอ
เป็นคนดีคนดีเออก็แบบเราเราก็แบบในฐานะเพื่อนสนิทพี่สนิทนะเราขอให้มันเป็นคนดีคนดีได้นานๆแล้วก็แบบว่าเพราะว่าสำสำหรับผมอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเรามองอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมากเพราะมันอายุเท่าไหร่แล้วมันสามสามสามสี่แล้วมันเป็นเรื่องปกติของคนวัยนี้แล้วเราก็คงยินดีแล้วก็คอยดูการแบบต่อไปว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายเดี๋ยวส่งผมสองคนก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น อ่า อืม
อ่าเราก็ชงเข้ากันเองอะเนาะ
เออใช่ใช่ เออครับผม
คนก็อาจจะจำภาพภาพพวกเราเป็นแบบว่าสังสรรค์แบบสนุกสนุกเฮฮาอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วหมดซีเรียสหมดที่มันแบบจริงจังของพวกเราเองเกิดขึ้นบ้าง
ใคร
มีทุกคนโหมดโหมดโหมดนี้มีทุกคนครับผมถึงผมจะดูเรียกว่าอะไรวะปัญญาอ่อนยังได้เลย <laughs> เออติงต้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีโหมดที่จริงจังบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติของคนทุกคนอยู่แล้วครับผม
มีมี ติงตองติงตองอืม ค่ะ
เรารู้สึกแบบมันมาได้ถึงขนาดนี้แล้ววันที่เราคบกันมาตั้งแต่เด็กๆจนวันนี้ เพื่อนเราคนหนึ่งไปมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมจริงๆมันก็มันก็ถ้าตามหลักความจริงเนี่ยมันก็ไม่แปลกอะไรมากหรอกเพราะว่าจริงๆเพื่อนนอกวงการอะไรเราก็มีอีกเยอะแล้วก็ในช่วงเย้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เรา
ในช่วงวัยเดี๋ยวนี้สำหรับผมอ่ะคือบางคนเนี่ยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเขาถ้าเขาพร้อมเขาก็แต่งงานเราก็ต้องยินดีกับทุกคนอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติมากและสำหรับแจ็คกับพวกผมเนี่ยเย้เราอายุเนี่ยสามสิบกันแล้วเกินสามสิบกันหมดแล้วเป็นเรื่องปกติมากๆถ้าแบบเราพร้อมที่จะดูแลกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ยินดีมากก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เพื่อนกันใน
แต่งงานไปแล้ว อืม
น่าจะเป็นหลานคนแรกของแก๊งแฟนฉัน
ทุกๆคน โอ้ยไม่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 จริง
ไม่ไม่ไม่มี
มีเหรอ
แก๊งคนฉันเนี่ยรวมยี่สิบสิบสิบกว่าคนได้นะก็คือว่าหลายคนก็มีมีแฟนมีครอบครัว
สิบกว่าคน มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วค่ะ
อืมน่ารักน่ารัก
ใช่
เราก็อาจจะเป็นสองคนสุดท้ายของแก๊งใช่ไหมที่ยังไม่ได้แบบ
เอ้ยไม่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 
อะไร ผมผมกับมันเนี่ยแข่งกันท้ายสุด
เอ
แข่งกันท้ายสุดแต่ว่าเดี๋ยวก็มาดูว่าใคร
อ
คิดว่าใครจะ
ไปก่อน
คิดว่า
เออใครจะ
ทายครับ
ใครจะใครสุดท้าย
ไปก่อน
อ่าคิดว่าใครคิดว่าใคร
คะ
ฉันว่าแน็กแต่งก่อน
ผม
อ่า
แต่เรามีภาษีพกมาตั้งหลายปี
ฉันเก็บตังค์อยู่
เออ
อ่ะ
ค่ะ
แต่เรารวยแล้ว
ไม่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 
รวยแล้วรวยแล้วรวย
เปย์
ไม่ไม่
แล้ว
สาวด้วยอะไร
ไม่มีผมผมยังให้ยังให้ว่ากัตน่าจะแต่งก่อน <laughs> ใช่ใช่ใช่
รวยแล้ว เอ้ย